โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะฮะวันนี้ผมคุณZULUBALUก็จะมาเล่นเกม Fortnite นั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ quest ของไอ้กรูทนั่นเองนะฮะ ไอ้กรูทเนี่ยมีภารกิจอยู่สามภารกิจนะฮะซึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะฮะซึ่งภารกิจแรกมันจะให้เราไปที่เมืองนี้ ที่เพื่อน mark เนี่ย ภารกิจแรกมันจะเป็นภารกิจปลดล็อกไอ้เจ้า ไอ้กรูทตัวเล็กที่ติดอยู่ที่หลังผมนะฮะ ซึ่งภารกิจแรกถ้าแปลไทยมันจะแปลว่าให้ไปช่วยเอ่ออะไรกูกูสักอย่างแหละในฐานะกรูทนะที่เมืองนี้ นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้ากรูทตัวเล็กๆที่อยู่ที่หลังผมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็คือไม่ได้ไปช่วยหรอกคือ มันจะให้เราไปเก็บอะพอเราเก็บปุ๊บเราก็จะได้ไอ้กรูทตัวเล็กที่หลังเรามาเลยนะฮะ ซึ่ง มันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะมันจะตั้งกันตรงนี้เลยนะฮะไอ้เจ้ากรูทตัวเล็กที่ที่ติดอยู่ที่หลังผมเนี่ย ให้เดินมาแล้วก็ตีต้นไม้ตรงนี้ทิ้งนะฮะแล้วมันจะมีไอ้กูตัวเล็กๆที่หลังผมเนี่ยพอหยิบปุ๊บเราก็จะได้ไอ้กูตัวเล็กมาติดที่หลังเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูภารกิจที่สองกันเลย โอเคนะซึ่งภารกิจต่อไปอ่ะมันจะให้เราไปปลูกต้นไม้นะ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ มันจะให้เราไปปลูกต้นไม้ตรงเกาะเล็กๆข้างนอกนี้นะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อน มันจะเป็นเกาะรูปหัวใจตรงนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผม mark ให้ดูเอ้ยเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ดูนะ นี่นะฮะมันจะเป็นเหมือนเกาะรูปหัวใจเล็กๆอันนี้อย่างนี้ ซึ่งให้เรามาตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วมันจะมีตรงนี้อยู่ไอ้ดำๆเนี่ย ให้เรามาตรงนี้ ถ้าคนที่ยังไม่ทำมันจะมีปุ่มตัว E ให้กดนะพอกดแล้วปุ๊บใช่ไหมฮะ มันก็จะมีให้เราปลูกต้นไม้นั่นเอง โอเค เท่านี้ภารกิจที่สองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปภารกิจที่สามเลยหรือภารกิจสุดท้ายนั่นเองไป โอเคนะซึ่งภารกิจที่สามเนี่ยมันจะให้เรามาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะ ตรงนี้ มันอยู่ใกล้ๆกับเมืองเมือง เขาเรียกว่าอะไรเมืองติดทะเลเออเมืองต้องเรียกอย่างนี้ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ภารกิจสุดท้ายมันจะให้เรามาเปิดเอโมจิตรงนี้ ให้เรามาอยู่ตรงนี้ มายืนใกล้ๆกับไอ้เจ้า รูปปั้นสองตัวที่มันยืนจับมือกันนะฮะแล้วเราก็ตัวบีค้างแล้วมันจะมีไอ้เจ้าอีโมจินี้มาให้เปิดหรืออีโมนั่นเองเปิดเลย เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ภารกิจทั้งสามก็สำเร็จที่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราผมเดี๋ยวเราไปเล่นเกมให้จบกันเลยนะ โอเคได้อยู่ ของยังไม่โดนแย่งนะ ซึ่งอีโมอีโมดนี้ก็คือ มันจะไปแทน เอ่อ เจ้าที่ติดหลังไอ้กูตัวเล็กของเรานั่นนะ นะฮะ นั่นแหละ ก็เหมือนของสตอมนั่นแหละ คือมันจะไปแทนที่ติดหลังอ่ะ ที่ตกแต่งหลังต้องเรียกงี้ จะได้แบบดูเข้าใจง่ายหน่อย ไว้ก่อนนะ นี่กับดักนะ โอเค แตกละ อุ้ย เฉยเลย กำลังจะเข้าบ้านเลยนะ เดี๋ยวหยิบสิ เอาของเต็ม ผมไม่ใช้ปืนพกนะ มันกระจอก ถึงระดับทองมันจะโหดก็เถอะ แต่ว่ายิงยากนั่นเอง โชคดีมากเลยนะ อยู่ไกลไหมอ่ะโอเคไม่ไกลมากนะ รถสปอร์ตแป๊บเดียวก็ถึงนะ นะฮะ ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห ธรรมดา สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมมา แป๊บเดียว แป๊บเดียว โอเคนะผมมาแล้ว คือตอนที่ผมมานี่คือวงบีบเรียบร้อย ระหว่างที่วงบีบผมผมขอหาของก่อนแล้วกัน นั่นใครเอาเพื่อน อ๋อห้องนี้นี่เอง ได้ โอเค ของกระจอกนะฮะ ผมต้องการพื้นที่ดีกว่านี้อ่ะ มันไปเกิดที่เมืองไหนอ่ะ โทนี่สตาร์โอเคดีเลยนะฮะ ผมจะได้อัปเกรดปืนได้ แต่ว่าอันตรายมากเลยเมืองนั้นน่ะ อันตรายสุดๆ ไม่มีของดีเลยเลย โอเคตายละ ยอมมอบเลยนะฮะ ผมเพิ่งเห็นว่าทีมผมมีอีกูดอีกคนด้วย ขอลงทางนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมเห็นเกราะอยู่ กิน นี่ก่อนก็ได้ โอ้โห วงบีบมาพอดีเลยนะ เกือบไม่รอด เอ้ยไม่เอาดีกว่า ต้องต้องอย่างนี้ เอ่อ แถวนี้มีบ้านไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้คือที่อัปเกรดปืนนะ จะอัปเกรดปืนลูกซองเป็นปืนลูกซองทองนะ เพราะว่ามัน damage แรงมาก ลูกซองม่วงคือต้องระยะประชิดอะ ต้องยิงเน้นๆนัดนัดเดียวถึงจะแตกนะ แต่ลูกซองทองอะยิงห่างมาหน่อยถึงได้นะ อ่า quest ผ่าน quest อะไรผ่านนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ว้าว งั้นผมขอสละนี้แล้วกันนะ เคไม่ต้องแล้ว อันไหนไอ้ดอกตรงนี้เนี่ย เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ผมต้องรีบไปอัปเกรดปืน ปืนสำคัญกว่านะ ส่วนท่านั้นก็ช่างมัน ตาย อยู่ไหนอะ นี่ เห็นไหมฮะ คือถ้าถ้านัดเดียวอ่ะ ก็คือถ้าอยู่ถ้าเรายิงลูกใช้ลูกซองม่วงแล้วยิงห่างๆก็คือต้องยิงสองนัดถึงจะตาย แต่ถ้าลูกซองทองนัดเดียวแตกแน่นอน นี่อะไรไม่มี โอเค ใต้ท้องรถไม่มีนะ ผมขอเอาปืนก่อน ปืนที่ดีต้องต้องต้องที่นี่ อย่างน้อยผมก็ต้องได้ปืนปืนทองสักกระบอกนี่แหละ เออที่นี่มีปืนเลย ที่นี่น่าจะมีปืนเหลือให้ผมสักกระบอกนั่นแหละปืนสีทองแล้วมันก็สีม่วงอ่ะ เดี๋ยวขอคิวเลือดก่อนนะ เออ โอเค ไม่มีเลยเลย อ่า นี่แหละฮะ sniper ไม่ต้องแล้ว sniper ไม่ต้องแล้วฮะ ผมไม่ต้องใช้ sniper แล้ว ผมใช้นี่เลย minigun อ่ะผมขออัพปืน ปืนกลเป็นปืน เอ่อ เป็นปืนม่วงก่อนนะ ต้องใช้อย่างละร้อยห้าสิบ ซึ่งอีดหาง่ายมาก ต้นไม้ก็หาง่ายเพราะมีเยอะมากเลยเนี่ย มีทั้งเกาะเลยต้นไม้เนี่ย อะไรอะกระสุน เรียบร้อยได้ครบแล้ว อัปเกรดปืนกันเลย ซึ่งปืนฟ้าเนี่ย ก็โอกาสที่จะฆ่าคนได้นะ ก็ต้องแบบให้ศัตรูอยู่นิ่งๆมากๆแบบนิ่งแบบนิ่งมากๆอ่ะ แล้วถึงจะฆ่าได้นะโดยใช้ปืนฟ้า ส่วนปืนม่วงส่วนส่วนปืนสีม่วงก็เริ่มฆ่าง่ายขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว ได้นะ โอเคไปกันเลย เราได้ของดีมาแล้วไง คือปืน minigun นั่นเอง ตอนนี้กระสุนผมเยอะอยู่ ได้อยู่ มีไอดอปไหมยังไม่มีนะ จ้าเอตายไปสิ ไม่โดนผมสักนัดเลย ลืมไปมีการ reload กระสุนไม่ได้อ่ะสิ มันไม่ต้อง reload กระสุนอ่ะจะจะจะตาย มาแก้แค้นผมเหรอ โอ้ยแตก โอเคผมจำจุดได้แล้ว มิสซิกมันฆ่าผม ตรงนี้เลย ผมมาฆ่าแล้วแหละ นี่ไงกระสุนผมเลย โอ้ยตกใจหมดมิทิก โอ้โห ล็อกเก็ตอย่างเท่เลย เอ้ยอย่างอย่างชิวเลย อาจ้ะอาจ้ะ จ้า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  ช่างมันนี่ไง ขอ โอเค ดำมันเรียบร้อยแล้ว ทำไมเพื่อน ผมได้ของดี ไม่ดิผมเจอของดี ซึ่งก็คือนี่ อ้าว จะตาย ตาย ตาย โอ้ยแตก ไอคนนี้ที่ฆ่าไปเมื่อกี้นี่นา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันอยู่ตรง เอ่อ ตรงฝั่งนี้ จำได้ จำได้ ซึ่งมันยังอยู่ โอ้แตก อยู่ในน้ำแล้วมันไม่ได้ยินเสียงเลยแหละ ต้องอยู่บนบก ต้องหาทางเข้าไปหามันให้ได้ โอ้ยทำไม ทำไมผมหล่นนะ โอ้ยแตก ใครฆ่าผมเลยเนี่ย หาใครไม่เจอเลย เออเออคน โอ้โห โอ้โห ผมยิงโดนทุกนัดนะ ทำไมผมมันไม่ตายไม่รู้อะ โอ้โห ไม่เป็นไร ตรงนี้อยู่กันเยอะ ลงมา อุ้ย อ้าว เฮ้ย เปิด อ้าว เฮ้ย โอ้แตก งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปหามันดีกว่า โอ้แตก โอเคฝีมือผมก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้เก่งมากแล้วนะ ก็ฝีมือแค่นี้ ไม่รู้ว่าผมต้องฆ่าได้สักคนแหละ อ้าวมันตายทั้งนั้น มันอยู่แถวนี้เขาได้ยินเสียงอยู่ ตายสะบัดเมาส์ไป มันเอาอีกแล้ว ตาย จบนะฮะ โอเคก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย